ขอสรรเสริญองค์นาไทยเทวาข้าสรรเสริญองค์นาไทยเทวา องค์ดำสิริจันทรา องค์ดำสิริจันทราข้ามวลประชาบูชานอคุณกราบสักการะบรรทาเทิดคุณราชไทยแห่งบุญสิริจันทราราชไทยแห่งบุญสิริจันทราเอหิสังโฆ ปิโยนาคาเอหิสังโฆ ปิโยนาคา องค์เทวาสัพพะเศรษฐี องค์นาคาสัพพะเศรษฐีพระบารมีปกปักคุ้มครองบูชานาคไทยสำเร็จดังปองนาคดำเกิดของสิริจันทรานาคดำเกิดของสิริจันทรา
นางรำมาจากไสเนาะครับนี่ จากกาฬสินธุ์
ค่ะ กระสินธุ์คือกันเพิ่งให้เมฆจ้า
ครับมาจากห้วยเม็กโชคดีหลายบ่ครับนี่
ค่ะโชคดีหน่อยก็มาจ้า
<laughs> ได้หลายเป็นไดครับ
ไอ้ผู้ละหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะผู้บ่ได้ก็มี
โอ้ได้พูละหมื่นสองหมื่นครับผม อืม
เพิ่นบอกลูก
อืม
องค์เจ้ายาสีปุถุมมาด้วยเถิดสาธุปนกนะสัมมกระโชสัมมกระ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 สัม
เป็นไงเนาะคุณแม่
มาเต็ม
มาเต็มเลย
มาเต็มเลย
ไปโชคกับปู่บ่ถึงมาลำให้กันนี่ ฮะ
คุณ
ฮะลำสวยมากบ่ ได้ยินเบี้ยวๆ เอานั่งก่อนพักก่อนพักก่อน ฮะลูกบ่นี่ ลูกสาวบ่ หลานโอ้จะเป็นนาคีน้อยบ่
อืม
ลำสวยมากถึงว่า เอาพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเรามาสอบถาม
นี่ครับ เรามาสอบ
เป็นที่มาที่ไปถึงได้มารำมาถวายปู่
อืออืออือ
อืม เลขออกอะไรลูก
ที่แรก
ไม่บอก
ผู้ใหญ่บอกว่า ผู้ใหญ่บอกว่าขอสามเพลงได้บ่
อืม
อืม
มาหลายแขกเขามาหลาย
อืม
แขกมาหลายล่ะครับ ดีเพิ่นจะได้เบิ่งนำ
เป็นไงครับได้โชคว่าถึงได้มารำให้ปู่คนนี้
บ่ค่ะมาขอพรจ้ะ
มาขอเฉยๆเคย
มาขอพร
แม่น
มาบ่ครับ
ขอพรบ่เคยจ้ะยังบ่ทันได้เคยมา
มามาจากไหนครับนี่
มาแตะกาฬสินธุ์ค่ะมาแตะห้วยเม็ก
กาฬสินธุ์ อืมมาครั้งแรก
แม่นค่ะมาครั้งแรกแม่อยากมาก็เลยพาแม่มา
อืม แม่อยากมาเหมือนมีองค์นะเนาะอืมองค์ลงเลยเนาะ
อืม เออ
กะบ่จ้า
ที่นี่เนาะ เนาะเป็นไงครับ
มา
เธอล่ำสวย
คิดว่า
ขอพรปู่ย่าซื่อๆมาล่ำถวายจ้ะขอทรัพย์ปัจจัยค้าขาย
ครับ
เออจับลูกปิงปองสักหน่อยไหมตัวมีโชคหรือว่าต้อง เดี๋ยวมาเอามาให้
ได้จุดธูปแล้วบ่ครับ
บ่จ้าบ่ทันได้จุด
โอ้ครับ
จับลูกปิงปองสักหน่อยเนาะ
เรางวดนี้งวดนี้ได้ตัวใดเนาะครับ
กับตัวเดียวกันกับอาจารย์
อ๋อได้ ได้ตัวเดียวกับของอาจารย์แม่นบ่
แม่
ย้ำชัดๆหน่อยครับ
ครับ
ชอบเลขอะไรครับย้ำชัดๆหน่อย
ถ้าชอบกะ ถ้ามักกะมักสี่เจ็ดห้าจ้ะ
สี่เจ็ดห้ามักสี่เจ็ดห้า
ตัวเดียวกัน
อืม
เพราะว่าจับขอปู ศรีสุโธกับยาศรีปทุมมาอยู่วัดได้นะคะ
อืม
ขอพรปูญาได้ก็เลยจับ
สี่เจ็ด
ครับ
แต่ว่ามันก็เลยตรงกันกับของอาจารย์
ห้าเนาะ
เออ
นั่งเฉย
อ่ะเดี๋ยวรอ
อืม
จับลูกปิงปองนะว่าจะได้เลขอะไรเนาะ
ปากลูกปิงปอง
ๆเอาน้องขา
นี่วันเด็ก
แม่เหนื่อยไหมเดี๋ยวแม่นั่งก่อนได้ไหม แม่เหนื่อยพักหนึ่ง นั่งกับยายไหม
หรือจับปิงปองที่ปู่องค์ดำนะครับ มาลำขอพร
เข้าไปไหมไปไปเชียวเข้าไปไหม เข้าไปนะเขาทางมันเข้าไปเข้าไปล่ำไหม ไปไม่น้อยเข้าไปพอมาพี่ เปลี่ยนกันล่ำเออเอาใหญ่กระเป๋าดีกว่า มาสิได้มาสิมา อ่า เบิ่ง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 แม่เกลียดกินล่ำ
สาธุสาธุเอ้า ตัวเลขขึ้นมาแล้วครับ
ปึ๊บ ปั๊บ สามตัวเลย เอาแล้วมีเก้าด้วย
เอามือสั่น
สี่
มือสั่นเลย
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่ครับ
สามเก้าสี่
สั่นเลยสั่นเลย ไหนคุณพี่ขอขอแป๊บนึงครับ
อันนี้ดี
สามเก้าสี่ครับ
มวยไทยวายสการโอบานนา มา ล้น ชน ละทาน
ไม่จบไม่จบยังมารำที่หน้าองค์ปู่ต่อนะครับ
รำขอพรที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ รำสวยมากนะครับ
นาคราชสีตระกูลบุญญา จอมนาคามหาราชบาทบง ทรงเกริกฟ้าราชาเยิง ยง เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี ธรณีนี้นี้เป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกาบลงใต้ฝ่า พระวงศ์องค์นาคาสีตระกูล
อืม
โอเดพระองค์เอ๋ย วิโรปากทรงน้ำจอมธรรม แห่งนาคทั้งมวล ล้วนจุติชั้นเทวา จตุมหา ราชิกาอุไรวันจันทราภา แสงทองสง่าเรืองรอง ทองคำบุตรริน นาคิน สุวรรณชาติสองหัตถา วันทาเบืองบาทมหาราชบาทพบงทรงบน
แม่ถือเมื่อยแท้ เมื่อย ไปถ่ายรูป เน็ตบ่มีไปเอา เน็ตแม่ก็มีอยู่
เทรา